คิดถึงตอนที่ไปอันนี้เลยอ่ะเดินทางไกลเลยอ่ะ
ก็ว่าเวนต้าคอยหายไปได้ลืมไปตาอยู่บนหัว ไปแล้วนี่ นี่ ตื้อจนได้นี่ พาควานโอ๊ตไปนี่ ต้องไปเหรอแก้มบุ๋ม
ไป
แม่ไปงานขาวดำด้วยนี่
ไปสิ
แก้มบุ๋มไม่น่ามาเลย
จริงๆอ่ะ
ไปแล้วโอ้ยว่าจะมาฮานีมูน2 คนกับควานโอ๊ตมีโกโค มาด้วยนี่ ให้อยู่กับพี่ปั๊มมี่ไม่ยอมอยู่
เพราะว่าพี่อามี่ชอบใช้งาน
แก้มบุ๋มอ่ะต้องมาถ่ายคลิปให้อาแม่อาแม่จะไปนั่งกับอาเพาะ
ปุงปุง
ฮะ
เฮ้ยมันไม่สบาย ร้อนนี่
ฮะ
ร้อนตัว
ร้อนตูดลงอาบน้ำอ่ะ
มีนางทับอ้อยเห็นไหมนี่ทำไมชั่วเลย ทำไมโง่เลยนี่
ทำไมโง่แท้เขาให้ไปนั่งทับอ้อยนู่นมันถึงจะไม่ร้อนตูด
เอาบอกเอ้ย
นี่ วันนี้น้อยคนวันนี้ขยับไก่กระดุกกระดิกตัวได้วันนี้ วันนั้นเยอะวันนั้นเยอะเลย ไม่ค่อยกล้ากระดิกตัวสักเท่าไหร่ โอ้ยเย็นมากเลย ถ้าจะให้ดีต้องมากับควานโอ๊ต2 คน
โอ๊ย
อากาศร้อนร้อนโทรศัพท์ก็จะดับอีกแล้วมั้งนี่
โทรศัพท์ดับตลอดไม่มีวันไหนที่จะไม่ดับหรอก
โอ้ยกุญแจรถหายนี้ ไม่มีรถ
กลับ
กลับบ้านเลยไหนหนี
ต้องขึ้นช้าง
โอ้ ไม่รู้วันนี้จะเอาช้างเชือกไหนกลับบ้านนะคะนี่
แก้วว่าอันนี้ขนม แก้มบุ๋มว่าขนม
ถามควานโอ๊ตก็ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านถาม
เฮ้ยของไอโทรี่
โอ้นี่แม่แม่ FC ท่านไหนสนใจจะมาเยี่ยมครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนี้ นี่
จะพาไปเที่ยวทะเล
ช้างกำลังอยู่ที่วังทะลุมาได้นะคะนี่นั่งเรือโอ้ นู่นมายืนรอรับแล้วพี่ใหญ่กับแม่วาด ไกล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  ไกลไกลนู่น โอ้มีคนหาปลาด้วย นั่งเรือชมช้างนะคะ นั่งเรือชมช้าง
ชอบบรรยากาศสนุกในเล่าในไรรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาที่ไหนไม่มีวี่แววค่ารถก็มี
ค่ารถก็มีเขาอะ
อะไร ก็ต้องทำ
นั่งเรือชมช้าง วันนี้ไม่รู้ขนุนหรือพี่ใหญ่จะได้กลับบ้านเนาะนี่
น้ำทองเจริญ วงแสงตรงเข้าสมอง
นี่มาภาพกว้างบ้างนะคะนี่ ได้เห็นทั้งสองฝั่ง
พี่ใหญ่หายไหน
หายังไงเยอะแม่วาดบังอยู่
ใช่
กลับบ้านไม่ใช่ไปบอกพี่ปั๊มมี่เด้อว่าได้นั่งเรือ
เออไม่บอก
อย่าไปบอกเขาเอ๊ะแล้วโดนเขาว่าให้เลย
ว่า
นี่อย่ามาอวดเขาว่าอย่างนี้อีก
เออ
ชอบอวดไหนแกบุ๋ม
พอทีนี้พอเราไปเล่นน้ำเขาก็จะบอกว่า แก้มหมูไม่นั่งเรือแล้วพี่ได้เล่นน้ำกับยูทูบคนเดียว จะบอก
ผู้บ่าวแก้มบุ๋มหาปลาน่ะ
อีกแล้ว ไหน ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ทำแถวบ้านก็ทำ ที่นี่ก็ทำ
หาปลาหาปลาชีวิตคนเราแตกต่างกันไปไหมแม่สิดำรงชีวิต
ชอบบรรยากาศ ในเราในไร เรื่องวงครับ
อยู่กับน้ำอยู่กับ หาปูหาปลากิน โอ้วันนี้เรามาคนละเส้นทางนะคะวันนั้นเราไปเส้นทางนี้นี่เส้นทางนี้ วันนี้เราจะไปเส้นทางตรงนี้ หมานโบโน่พะไง ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆนู่น ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว สองเรา แก้มบุ๋มก็ขี่ช้างไปกราบพ่อวะรออยู่นี่แหละไม่ต้องกลับบ้านหรอกกลับบ้านเลยดูแต่โทรศัพท์
ไม่
งานการก็ไม่ทำ
ใช่ งานการไม่ทำนั่งเล่นแต่ติ๊กต็อก
งานการไม่ทำ
โอ้กินมาทั้งวันไม่ทำงานลูกทำงานพ่อทำงานลูกทำทรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร
แม่ถือไม้เรียวลูกวิ่งหนี
งานไม่ทำรำแต่ติ๊กต็อก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เอางานไม่ทำมารำอย่างเอาพูด งานไม่ทำรำแต่ติ๊กต็อก
งานไม่ทำดูแต่ติ๊กตอกติ๊กตอกวาดได้วาด วาดได้วาดโอ้ไม่กล้ายืนเด้อนี่กลัว กลัว กลัวตกเรือ วาดได้วาด
ไม่ได้ตกเรือคนอื่นไม่ตก
ร้อนไม่ร้อนบ่พากันยืนโชว์หุ่นอยู่นี่ฮะ โมเมนต์มันพันละวุ่นละเวียบ่นี่ เอาว่าเสียงหน่อยเร็ว วาดว่ามาอีกแล้วหนวกหูจังเลย ควานโอ๊ตเขาใช้กำลังเยอะไดแกหมูอู้นี่เชือกนี่โอ้โห อ่ะนี่ควานโอ๊ตเขาแกล้งได้หนีแกล้งไม่รู้เรื่องรู้ราวได้หนี ถ้าเรือมันคว่ำหน้าควานโอ๊ตโทรศัพท์นี้
รับผิดชอบ
ใช้งานไม่ได้เลยไดจะบอกให้นี่ เนาะ โอ้เชือก สองเส้นสองเส้นโอ้นี่ผูกทางนี้นะคะนี่เชือกของเรา นี่ ห่วยคือเขาพาจังสิ <laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยพ่อใหญ่นี่ไหมขยันหยอกเมียจริงๆได้หนี โอ้ยโอ้ยสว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 ย สวยสวย
แม่แม่แม่
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวผมดึงเชือกไปนู่นนี่
ฮะ
จับดึงเชือกไป ดึงไปขึ้นฟัง
ฮะ
คนที่ปลดเชือกอะไรดีไหม เนี่ย
โอ้ยควานโอ๊ตจะมากอดแม่ควานแล้วดิ โอ้เนาะ โอ้ยเจ้าจะกอดคอยเท่าๆอู้
โอ้
เบิ่งว่า
ย
เอาพ่อเขากอดเอาแม่น่ะ
มา
เอ๊ะ จะมาอีกไหมเอาพ่อเขากอดเอาแม่ไหม ฮะฮะ
เอาพ่อขอกอดเอาแม่
เออจะมาอีกไหมจะมาด้วยอีกไหมมันก็จับมือแม่อีกแล้วนุ่น โอ้ เนาะ
เหนื่อยใจนี่
เหนื่อยใจอะไร ขอพรไม่ได้ดังหวังบ่
ไม่ เหนื่อยใจเรื่องไม่ตามเพราะ
เหนื่อยใจเรื่องอะไรตัวเองเหนื่อยใจเรื่องตัวเองไม่ดีกับบ่ฮะเรื่องตัวเองนี่ว่ายังไงนี่ ฮะ เรื่องตัวเองว่ายังไงเรื่องตัวเองนี่ โอ้เล่นน้ำแล้วนนร้อนแล้ว ถ้าควานไม่มาก็ไม่พากันเล่นเนาะ ถ้าควานไม่มาก็ไม่พากันเล่นเนาะ โอ้ยอย่ากอดเอวคอยโอ้ย
โอ้ เปียกเต็มเต็ม
กอดเอวค่อยเฉยเลยวู้ไหว คนอะไรขยันกอดเถอะไหวเอ้ย
กอดจริงๆอ่ะ
โอ้ กอดจริงเลยเนาะใครจะกอดเล่น
กอดจริงมากเลย กอดจริงมากเลย
ดู
โอ้
ดูแม่บ้านกับพี่ใหญ่อากาศร้อน
I'm so sorry มีหอย
ปล่อยช้างแล้วปล่อยช้างแล้วตามสบายเลย
อับบอกขอพาขี่เรือเล่นก่อนนะนี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดิน
ปล่อยแล้วปล่อยเชือกแล้ว
รักเธอ รักเธอนะ แล้วแล้ว แล้วจะรัก
โอ้ยจ้าอ้อยวันนี้ไม่มีกล้วยนะจ๊ะ อ้อยจ้าอ้อย เดี๋ยวเราไปชมช้างเล่นน้ำกัน เขาไม่พากันลงน้ำโดนควานโอ๊ตบุญอีกแล้ว แม่วาดว่าก็ไม่ร้อนไงถึงไม่ลงอาบ
แม่วาดลงแล้ว
ลงแล้วแม่วาดลงแล้วดูควานโอ๊ตเขานั่งพายเรือ นี่ผู้ชายพายเรือตัวจริงนะคะนี่ ผู้ชายพายเรือตัวจริงนี่ตรงนี้ก็ผูกเรียบร้อยแล้วตรงนี้นี่ ผู้ชายพายเรือตัวจริงเสียงจริง เดี๋ยวเราไปดูช้างเล่นน้ำกันนะคะแม่ๆติดตามกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้ควานโอ๊ตโกรธไปตั้งหลายครั้ง เปลืองตัวมากเลยวันนี้นี่
จริงวะเนาะ
<laughs> เบื่อแก้มบุ๋มจังเลยต่อไปไม่ให้มาด้วยแล้ว ชอบ ไม่ให้ความร่วมมือเลยแก้มบุ๋ม
อย่ามโนไปดูเนี่ย ครับ
ฮะ
อย่ามโน
เออ
ยีจะมาโนยยังขึ้นเจ้าของกอดคอยน่ะหนู
โนไปเนี่ย
กอดโจรอุ้ยขาเอามาทับนะ นักกันนักเว้ยพลิกโตมาได้
พ่อเนาะพ่อเนาะเพอไปกอดเนาะพ่อ
ละมือละมือ
ใช่ใช่
แก้มบุ๋มไปอยู่ชลบุรีไหม
ไม่
เอ๊เรื่องจริงไหมนี่เรื่องจริงไหมที่อาพ่อกอดอะแม่เรื่องจริงไหม
เรื่องจริง
เออ
มโนมโนไป
บ้านกับบ้านน้ำพอได้ไหม
ฮะ
บ้านน้ำพอได้
ว่าอาพ่อเป็นอะไร บ้านก็บ้านอาพ่อเพราะว่า
บัวเท้าไอ้หัวจูบัวเท้าใส่ได้